โอ้ย 8 เดือน 8 ช้อปปิ้งมอลล์จริงๆนะครับใหม่มือหนึ่งแล้วนะครับ มาจากบริษัทเลยนะครับเนี่ยคุ้มจริงๆเครื่องนี้นะครับ คมกล่องคมกริบจนบาดมือเลยนะครับเนี่ยพลาสเตอร์เป็นพยานนะครับ โอ้โห ใหม่จริงๆ คุ้มค่าจริงๆนะครับแพ็คก็มีการแพ็กเกจของพัสดุใส่กล่องพัสดุอะไรมาให้แน่นหนา ค่อนข้างจะประทับใจตั้งแต่การเปิดกล่องไปรษณีย์เลยนะครับเนี่ยโอ้คุ้มจริงๆนะครับ จัดมาเลยนะครับเพื่อนๆรับรองเครื่องนี้ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ Firstguitartoysreview Redmi Note 13 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวมือถือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ มันจะมีโปรด้วย มันเป็นโน้ตนั่นแหละ แต่มันจะมีโปรกับแบบนี้นะครับ ก็ตัวโปรรู้สึกว่าจะรองรับ 5G แรมสูงขึ้น แต่ก็จะบวกกับราคาที่สูงขึ้นพอสมควรนะครับ มันจะเกินราคามือถือรุ่นประหยัดนะครับ อันนี้จะประหยัดมาก ผมได้มาตอนเซลล์8เดือน 8 นะครับ ก็จะ เป็นมือหนึ่งผ่าน ผมซื้อผ่าน เดี๋ยวผมขออธิบายรายละเอียดก่อนนะ เพราะว่าก่อนที่ไปหมุนกล่อง คือซื้อมาผ่านแอป Shopee นะครับ <laughs> ก็ได้มาในราคา 4,990 บาทนะครับ ตัวนี้เลยไม่ถึง 5,000 นะครับ ก็ปัดเป็น 5 ก็ได้ <laughs> ก็เป็นมือหนึ่ง อันนี้กรีดเองนะ ไม่ใช่ว่าเขากรีดมาให้ตอนแรกมันห่อมาอย่างนี้ก็บอกร้านเขาว่าห่อมาให้อย่างดีหน่อยนะครับ เอาสี Ocean Sunset ถึงด้านหน้าจะเป็นสีดำมันเป็นอย่างนี้นะครับ มีหลายคนกลัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันเป็นสีของมันถูกแล้วแต่แค่กล่องมันไม่ได้แบบ ออกแบบมาให้ถูกต้องตามสีที่อยู่ในกล่องนะครับ เท่านั้นเอง ก็เป็นสี Ocean Sunset ก็จะอาจจะสื่อถึงแบบเป็นสีทองนั่นแหละ เป็นโกถ้าพูดกันง่ายๆ แต่มันน่าจะเป็นแบบ พระอาทิตย์ริมทะเลอะไรเงี้ยเปล่า ริมมหาสมุทรเงี้ยเปล่า แรงบันดาลใจในการเรียกสีนี้นะครับ นั่นแหละก็เลยได้มาในราคาที่ถูกมาก ถูกกว่าหน้าช็อป ถูกกว่าราคาปกติอีกนะครับ แล้วก็มือหนึ่งด้วย คือผมก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะ ก็เดี๋ยวจะขอพูดไปก่อนแล้วพอแกะออกมาก็จะเร็วมากนั่นแหละ นี่นะครับข้างกล่องก็มันก็ หน้าจอเนี่ยมันรู้สึกว่าวิ่งได้ไปถึง 120 เฮิร์ตซ์เลยนะ ผมแนะนำให้ไปหาอ่านกันนะครับ ผมจะพูดคร่าวๆเพื่อความน่าสนใจนะครับ ก็ หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์หน้าจอขนาด 6.67 นะครับ นิ้ว นะครับ มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ใต้หน้าจอเลยนะครับ ไม่ได้ต้องเอามาข้างๆนะครับ ผมก็จะรู้สึกถ้าผมจะ test ให้ผมจะ test ให้ตรงเล่นเกมกับฟังเพลงแล้วกันว่าผมจะประทับใจพอใจไหมนะครับ ก็อาจจะถ้าพูดในนี้ไม่หมดก็จะไปพูดเพิ่มในเขียนเพิ่มในคอมเมนต์ตัวเองนะครับ นะครับ มีกล้อง 3 ตัวเลยนะ แล้วก็อะไรอีกลองอะแดปเตอร์รู้สึกจะ 33 วัตต์นะครับเดี๋ยวไปเปิดกันเลย แกะเลยเนาะ ก็ดึงขึ้น หน้าจอเป็นจอ OLED นะครับ เป็นคล้ายๆ iPhone เลยไม่ใช่ก็ iPhone นั่นแหละนะครับ หน้าจอนะ OLED เดี๋ยวมาแกะกล่องดูนะครับว่าได้อะไรบ้าง แล้วก็หงายอันนี้ขึ้นเอาไว้เป็นภาชนะเก็บ นะครับ ตัวเครื่องมาแล้ว เย่ นี้ลองไว้บนนี้ดีกว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกคู่มืออะไรเราก็ไม่ต้องแกะหรอกเนาะ นะครับ นี่เห็นไหมสีถูกต้อง แต่ว่าหน้ากล่องมันจะไม่ถูกนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจหรือกลัวอะไรกันนะครับ นี่นะครับผมจะไม่ค่อยจับเครื่องนะ เพราะว่าแบบมือมันติดพลาสเตอร์มา มันก็เลยแบบอาจจะเหนียวๆหน่อยนะครับ นิ้วอาจจะน่าเกลียดหน่อย แต่ก็เป็นปกตินะครับ แต่ว่ากล้องเนี่ยเท่มากอย่างกับชานมไข่มุกเห็นไหม แล้วก็รู้สึกว่าไอ้สีตัวเนี้ยมันจะเป็น Sunset Ocean จริงไหมก็ไม่รู้พอถูกแสงอาทิตย์แล้วเหมือนกับมันสีเปลี่ยนได้อะ ไม่รู้ตาฝาดหรืออะไรนะครับ ก็ลองไปดูกันนะ แต่ว่าผมแค่มาแนะนำความน่าสนใจเฉยๆนะครับ ก็มีกล้องเทเลกล้องอะไรให้หมดเลยนะครับ ถูกต้องตามหลักของโทรศัพท์ที่ดีนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์ซ่อนอยู่ด้านล่างนะ สายชาร์จ ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ นะครับ มือหนึ่ง 100% ไว้ใจได้นะครับ ราคาคือดีมาก ครับ เป็นอะแดปเตอร์รูเดียวนะครับ เดี๋ยวขอไปแกะให้มันถนัด ตรงนี้มีอะไรเปล่าแถมหูฟังไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ขอแง้มกล่องมาให้หมดก่อน หมดแล้วหมดแล้ว ก็มีกระดาษที่ตกไปตรงนี้ นี่นะครับ สายชาร์จเขา ก็คิดว่าคงยังไม่แกะมันเป็น Type C นั่นแหละ แต่คิดว่าคงยังไม่แกะ เพราะว่าสายเก่ายังไม่เสียนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้มาเครื่องที่4แล้วนะ สำหรับที่บ้านใช้ก็การันตีนะ แล้วก็การันตีอีกอย่างก็คือมันเป็นบริษัทลูกของเสี่ยวหมี่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็มันมีแหละ แล้วก็ ผมก็ใช้ตัวแท็บเล็ตมันด้วย ที่บ้านใช้นะ ก็รู้สึกประทับใจแหละถึงกล้าซื้อนะ แล้วก็ลอกออกมาเลย แต่ฟิล์มยังไม่ติดนะ คงจะแบบไม่ค่อยอยากจับหน้าปัด หน้าจอมันเท่าไหร่ จับข้างๆแล้วกัน ครับ เป็นไงสวยไหม นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมจัดวิดีโอเพิ่มจัดตอน ฉากเล่นเกมแล้วก็ฉาก ฟังเพลงดูหนังดีกว่าเนาะ นะครับ ใหม่ๆเลยด้านหลัง ลำโพง2ตัวนะครับ ลำโพงสเตอริโอซ้ายขวา เห็นไหมใหม่มาก เห็นไหมคุ้มมากจริง บอกเลยว่า โอ้ ใหญ่มากเลยอย่างกับ iPhone Pro Max เนี่ย เยี่ยมเยี่ยม เจ๋งมากเลยอ่ะ ชอบมาก เปิดเครื่องยังไม่ได้ เดี๋ยวลองเปิดดู เปิดไงอ่ะ สงสัยต้องไปชาร์จโอ้ติดแล้ว มายังมายัง จะพูดอะไรอีกนะเหมือนกับ มีอะไรคาใจอยู่หรือเปล่ามันจะพูดอะไรอีกสักอย่างลืมเปล่าวะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเอามาเพิ่มให้นะ แต่ผมแนะนำว่าลองไปดูข้อมูลทางวิชาการ ในอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องดีกว่านะ เพราะผมก็เอามาแนะนำสำหรับผู้ใช้งานเฉยๆนะครับ เท่าที่ความน่าสนใจนะครับแล้วก็ไอ้เครื่องนี้ที่ได้มา 4,900 ใช่ไหม256 กิกเลยนะครับรุ่นนี้ที่ได้มา ดูดิ ก็เดี๋ยวไปขอไอ้ตั้งค่าพวกนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทำใหม่นะ นี่กล้องเก็บเนียน iPhone มีติ่ง โอ้ยหลงหลงหลงเขาเรียกว่าเคสสิอันเนี้ยมันไม่ใช่คู่มือนะครับพูดผิดพูดผิดตอนแรกรีบไปหน่อย เราแกะมาเลยแถมเคสด้วยเจ๋งมากเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยนี่นะไม่แถมฟรีฟิล์มอันนี้ก็ไม่ได้แพงนะผมแนะนำว่าตัดออเดอร์ตัดบิลน่ะซื้อไปเลยพร้อมกันเลยนะครับมันจะได้มาส่งทีเดียว นี่โย่ โย่ เคส โอ้จากที่จับแล้วก็ดูมีคุณภาพอยู่นะเคสอ่ะ นี่เป็นคู่มือเคสอ่ะ มีคุณภาพอยู่ใช้ได้อยู่ เออว่ะ เป็นซิลิโคนที่ดูแบบ ด้านๆนะไม่ใช่ออกลื่นๆออกด้านๆนะครับ โอ้แล้วก็รูกล้องแม่งก็ให้มาพอดีพอดีเลยเนาะ <laughs> ตลกมากเลยปกติมันจะชอบปล่อยโล่งใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะปล่อยโล่งกันนะครับเดี๋ยวให้มา4ตัวแสดงว่าต้องมีรุ่น4กล้องนะเนี่ย นะครับดูดิเท่ไหมโอ้แหว่งรูทะลุเลย ก็ iPhone ที่ผมใช้มันไม่ปิดตรงนี้ให้นะมันจะแบบ มันจะเปิดหมดเลยอ่ะไอ ตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมเฉพาะเคสนี้หรือเปล่าที่เขาดีไซน์มาให้อย่างนี้นะครับ แต่ผมแนะนำผมว่าหลังสีที่ผมเอามาผมว่ามันสวยนะผมว่าน่าจะเอาพวกเคสใสมาซึ่งผมซื้อมาดักไว้แล้วแหละนะครับใส่เคสใสจะเท่กว่าแต่ก็แนะนำว่าให้มันหุ้มขอบไว้นะดูดีๆนะบางทีเนี่ยตรงนี้เราต้องให้มันหุ้มไปถึงหน้าโทรศัพท์เลยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของฟิล์มปิดปุ๊บจบเลยทีนี้โทรศัพท์เราหมดสิทธิ์ที่จะมีรอยถลอกเกิดขึ้นนะครับก็เป็นวิธี save อย่างหนึ่งนะ แล้วก็อะไรอีกนะก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะพูดเข้าไปในคลิปตอนนี้ผมก็กำลังชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วก็ จะทดสอบให้คลิปนี้ยาวหน่อยนะแต่ก็พยายามอยากจะพูดในสิ่งที่ คิดว่าผู้ใช้งานอย่างผมรู้สึกสนใจนะครับ เราก็มาทดสอบด้วยการฟังเพลงกันนะครับว่าผมจะประทับใจไหมนะครับ ขอพูดแทรกเพลงด้วยนะมันจะได้ไม่โดนนะ นี่เร่งจนสุด ก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม เคสทำให้ทะลุออกมาพอดีเลยเป็นเคสที่แบบนี้ดีสบายใจที่ทำออกมาให้นะครับเพราะว่าซื้อแบบมันจะไม่ถือเป็นของแบบซื้อแบบโรงงานผลิตเถื่อนนะก็คือบริษัทผลิตออกมาให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงค่อนข้างจะดังชัดเจนใช้งานเล่นงาน <laughs> ไม่ใช่เล่นงานใช้งานได้จริงเล่นเกมได้มันนะครับแต่ยังไม่ได้แบบว่าระดับชัดถึงขั้นแบบใสกิ้งฟังแล้วโอ้ยนุ่มหูจังเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อยู่ระดับที่ว่า ได้มาตรฐานและเกินมาตรฐานขึ้นมาอีกนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแบบจะไปเทียบกับรุ่นแพงๆสุดไม่ได้ นั่นแหละแต่ผมถามว่าผมจะใช้ไหมผมใช้เล่นได้จริงนะครับ ระดับเกินมาตรฐานอยู่ไม่ใช่ว่ามาตรฐานธรรมดานะ เร่งจนสุดก็รู้สึกว่า ได้เร่งจนสุดลำโพงไม่มีการแตกนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันฟังแล้วมันสบายหูนะครับไม่ใช่แบบไม่ได้แย่เลยนะครับ ที่เหลือถ้าอัดเพิ่มก็จะเป็นการอัดตอนเล่นเกมนะครับ แต่รู้สึกว่าหน้าจอมันจะแหลกๆนิดนึงอ่ะสงสัยจะต้องไปเพิ่มเป็น120 เฮิร์ตซ์แล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมือถือระดับนี้ผมคิดว่าโอเคไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับสำหรับการใช้ Redmi ตัวนี้ของผม ซึ่งผมคิดว่าไอตัว 5G อ่ะ ผมคิดว่าอย่าว่าตรงนี้เลยนะผมคิดว่าถ้าจะเอา 5G จริงๆอ่ะมันไม่คุ้มอ่ะคือแบบถ้าเราจะใช้แบบนี้นะเพราะว่า มันเครื่องร้อนเร็วร้อนเร็วไม่พอแบตก็หมดเร็วแต่ตัวนี้แบต 5,000 มิลลิแอมนะครับลืมบอกนะครับ แล้วก็เครื่องร้อนเร็วค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจะใช้ 5G จริงอ่ะ ไปซื้อ 5G ยัดใส่ Pocket Wi-Fi 5G แล้วก็เชื่อมไม่ได้ผ่าน Wi-Fi จะดีกว่าอีกเพราะว่าการกินพลังงานของ Wi-Fi กับระบบ cellular มันต่างกันนะ ก็เลยคิดว่าถ้าจะเอาทำอย่างนั้นดีกว่าไปเบิ้ลเงินเกือบครึ่งหมื่นนะเพื่อจะเอาไอ้ตัวนั้นน่ะผมคิดว่าแบบนี้ work แล้วสำหรับราคานี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลย เห็นไหมน่ารักไหมเสียงเนี่ย <laughs> น้องเนยน้องเนยนะครับ โอเคเครื่องนี้ผมมันรู้สึกมันจับ iPhone ด้วยซ้ำนะ มันก็ทำดีไซน์ออกมาได้หรูหรานะครับ iPhone ก็เขาก็คิดมาแล้วแหละดีไซน์ iPhone ว่าหรูหราแล้วรุ่นนี้ก็ตกลงเป็นบริษัทลูกของ Apple หรือบริษัทลูกของ Xiaomi เนี่ย นะครับใหญ่เต็มมือสนุกนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะรุ่นนี้นะโอเค การันตีนะครับ โอเคจบกันไป ที่เหลือก็ถ้าเกิดจัดเพิ่มก็เล่นเกมอ่ะนะ อันนี้ก็คือหน้าจอโทรศัพท์หลังจากที่เราไปตั้งค่า refresh rate ผมอัดเล่นๆนะ เพราะว่า วิดีโอกล้องที่ผมอัดเดี๋ยวมันก็ได้แค่ 60 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมล่ะ แต่เราไปปรับ 120 ใส่ไอ้เครื่องเนี้ยก็คิดว่ามันคงจะเก็บรายละเอียดมา ไม่ได้ดีเท่าไหร่ในการที่จะเห็นด้วยตา แต่ถ้าเห็นจากด้วยตัวสถานที่จริงอ่ะ ผมคิดว่ามันก็ ลื่นขึ้นอยู่นะ ลื่นขึ้นพอสมควรอยู่ แต่ก็ยัง ไม่เท่าในวันที่ไปจับไอ้พวก Pro Max อะไรพวกนั้นนะที่มันไปปรับ 120 เฮิร์ตซ์นะ แต่คิดว่าก็ลื่นตานะ ไม่รู้ 120 จริงไหม แต่คิดว่าน่าจะใช่อ่ะ เพราะมันก็ รู้สึกไอ้เคลื่อนตัวได้ลื่นไหลดีอยู่นะ ก็เลยแบบไม่ได้ฟันธงนะว่า 120 จริงไหม แต่มันก็ ไม่ใช่ 120 ที่มีคุณภาพหรือเปล่า หรือมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืม เพราะว่าเคยได้ใช้อยู่มัน 60 เฮิร์ตซ์ไง ก็สังเกตกันเอานะครับ ส่วนสายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ระดับ 33 วัตต์ตัวนี้ เราก็เอาไปเก็บไว้ทำเป็นอะไหล่นะครับ ตอนที่ของที่เราใช้อยู่มันเสียหายนะครับ ใครเนาะไปบอกว่ามันจะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แจกมาเถอะมีหัวไงนักหนาใช่ไหมครับ บริษัทอะไรอะ Apple ถูกกัดนะ <laughs> Apple นั่นแหละครับ เขาบอกว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์แต่ผมคิดว่ามันจำเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเป็นไฟเลี้ยง interface ผมนะครับเนี่ยได้เลย นะครับ แล้วก็ลืมบอกว่าไอ้ ข้างกล่องโทรศัพท์อ่ะมันบอกวันผลิตอยู่นะครับ ก็คือวันที่ 6 ปี 2024 นะครับ ก็คือโคตรใหม่อ่ะไอ้กล่องที่ผมได้มานะครับ ถือว่าเจ๋งมากนะครับ ถ้าใครซื้อก็ช่วงนี้แหละดีนะครับ โอเค กดเล่นนิดนึง
Buzz Lightyear to the rescue!
Complete.